สวัสดีครับ ผมบอมคนป่านะครับ วันนี้เราอยู่กับซันเซอร์และน้องเบอร์รี่ใน rank หนึ่งร้อยดาวนะครับ และในเกมนี้เนี่ยผมมี combo ไต่ rank มาแนะนำครับ นั่นคือ combo กิ้งกบกับลิเลน่าครับ ซึ่งเป็น combo ที่แบบมันง่ายมากนะ แต่ว่าทำโคตรยากเลย <laughs> ก็กบร่วมนะครับ แล้วก็ลิเลน่า skill หนึ่งแล้วก็ตามไปข่วนนะ อันนี้นี่ต่อให้หนาแค่ไหนนะครับ ก็ตายได้เลยนะ แต่ว่ามันจะยากเนี่ยตรงที่ว่าถ้าหากเราไม่ call เกมกันเนี่ยมันยาก แต่ว่าถ้าหากเล่นทีมนั้นง่ายนะครับ และในเกมนี้คือเราไม่ call ไง <laughs> คือทั้ง roam และ mage เนี่ยต้องเอ่อต้องทันกันมากนะ อ่ะมาดูกันด้วยกัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
With me.
โอเคครับเกมแล้วละครับ ต้นคลิปนี้อ่านไม่ติดนะ แต่พลังแฝงของลิเลียเนี่ยก็ใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็จะเป็นรูนจบกรอบแปดสิบแปดตามปกติเลยนะครับ
Foxfire!
อ่ะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีไฟนะครับ ก็เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ skill หนึ่งของลิเลียนาเนี่ยถ้าหากใช้โดนศัตรูเอ่อสองคนขึ้นไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยลิเลียแปลงร่างเป็น หมาแล้วตามไปข่วนต่อเนี่ย
Live in the moment, savor eternity.
อันนี้จะเกิด damage ที่แรงมากนะข่วนที่ตายเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหากเรามีกิ้งกบเนี่ยคอยร่วมให้เนี่ยมันก็จะทำ combo นี้ง่ายขึ้นนะครับ เกมนึงเนี่ยขอใช้ติดสักครั้งสองครั้งนี้ก็ถือว่าเยอะนะ
Foxfire!
เพราะว่าทำได้นี่ก็คือเกมได้เปรียบนะ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยตายสองเลยนะครับ ตอนนี้ก็กับการนิดนึงครับเร่งสี่ก่อน
I look
เฮ้ยแล้วกิ้งกบเขาจะเข้าไปร่วมเมื่อกี้โอ้
for you.
skill โดนครับ แต่นี่โดนคนเดียว <laughs> โอเคครับได้ kill อยู่ครับ
That was some nasty business.
combo ที่ขี้โกงเนี่ย stun รัวๆเลยแถมมีรถเกาะให้ด้วยนะครับแท็กป่านิดนึงครับตรงนี้ เร่งสี่ก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้สายเซิร์ฟครับปิดไวโอไปได้ครับเยี่ยมเลย ไปครับกับกลางครับ
Step into my dream.
คลิปกลางชนละ
Enemies missing.
โอ้โหกินกบรวมให้ครับเคลียร์คิ้วไปจัดเลย
Pay attention to Dragon Lane.
เดี๋ยววิ่ง ดักกันนิดนึงครับ เฮ้ยโดนซุปจริงเหรอ โหซุปไม่บาง จัง
I'm not turning tail.
ตามครับงี้โหเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
เอ๊ะผมไม่คิดว่าซุปนี่จะตายง่ายขนาดนี้เนี่ย โอ้โหนี่กดไวโอครับหลังป้อมเลยเรียบร้อย
Enemy has been defeated.
<laughs> กดหนักเกิน คีล่ามาครับ งานงอกอะไรอย่างนี้ ยังได้อยู่ครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห skill ไม่รู้จะเอา skill อะไรไปช่วย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ยังตามๆอยู่นะ ลองหาจังหวะอยู่นะครับ โอ้โอเมล่ามสวยครับงี้เล่นต่อเลยโหเรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
นี่หน้านี่ไฟลุกเลยนะ <laughs> เจอทุเรน
An ally has been defeated.
ครับ กดตีล็อกมา เล่น mage นี่ต้องงกคลิปนิดนึงนะ คลิปเข้าปุ๊บนี่ยังไงก็ต้องเอ่อเข้าไปรับคลิป
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เดินน้อยก็จะกลับบ้านเร็วไม่ได้ด้วย หาตังค์กัน
An enemy has been defeated.
น่าจะเล่นต่อได้นะเลือดผมเยอะอยู่ โอเลนมานี่ครับกิ้งโกมาต่อครับตั้งเข้าไปครับเรียบร้อยครับ คอมโบสุดยอดเลย สตันรัวๆ
Ultimate. Beware of the
แล้วนี่อันติกิ้งโกเปิดเจอคิล่านะครับลึกไปหน่อย อ๋อแล้วนี่ครับซุปไปเปิดสารเซิร์ฟแล้ว ไปโอลึกมากเลยครับเอาซุปก่อน ไปครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ
An ally
ไปโอนี่ถ้าหากเขารอดจากสารเซิร์ฟได้นะแล้วก็ไปปิดทีหลังก็ได้นะครับ ไฟนี้คุ้มเลยเนี่ยทีมเราตายหนึ่งแต่ว่าได้มาสองนะครับ โอ้ไพคิว นี่ครับเรียนาตัดเลือดตัดเลือดภายในสามนาที ไม่ใช่ละ แล้วนี่ดูกินกบครับดักโหดเกินดักหน้าป้อมเลยโอ้โหลากมาอย่างงี้ครับ โอ้โหไวโอโอ้ไวโอยังรอด
For you.
เราเล่นกันลึกมากเลยเนี่ย คีร่ามาแล้ว เราต้องเก็บคีร่าไม่แรงเท่าไหร่นะ โอ้ซุปมาแล้วตรงนี้
Is under attack.
มาครับไปเข้าไปโอ้โหหยุดไม่อยู่
Kill. An ally has been defeated.
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับมานาก็จะหมด กลับบ้านดีกว่า
Has disappeared. Send in
เฮ้ยตัวเลนมาครับงี้ โอ้โหใจเย็นครับนี่ลิเลียน่า <laughs> เอาจริงนะลิเลียนี่มันน่าจะโดน nerf เลย <laughs> ตัวโคตรเวอร์เลย
An ally has been defeated.
อ๋อแล้วนี่โอเมนโดนดักตรงฟ้าครับ
Truly, we are all actors.
คีรานี่เริ่มเอาแล้วเนี่ย
Our middle lane
เกมนี้เนี่ยผมขึ้น Boomstick เต็มขึ้นมาก่อนนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบขึ้นบูมเล็กขึ้นมาก่อนนะ แต่ขึ้นบูมเต็มมันดีอย่างครับคือมันปรับเปลี่ยนได้ง่าย
Slayer Lane Tower is under attack.
ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยเกมตามขึ้นมานี่จะเห็นผลของ Boomstick เลยนะครับ คือ Boomstick เนี่ยมันค่อนข้างสมดุลกว่าครับคือมันสามารถใช้โป๊ก็ได้ครับเคคีปก็ดี แต่ว่าถ้าหากเล่นอโพเนี่ยคือมันจะเน้นที่เข้าสุดเป็นหลักกันนะ เข้าไปขวดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกมเอ่อถ้าเกมนำมันก็ได้ขวดเยอะไงแต่ว่าถ้าหากเกมตามบางทีมันไม่ได้ขวดครับ ตอนนี้ก็ออกจากเกาะเล็กมาชิ้นนึงแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมล่าไปครับ ทุเรนนี่เอ่อเข้าไปรับครีมนะ สองคนเลนล่านะครับ
Missing.
แล้วนี่กิงกบขึ้นไปดักแล้วครับ แต่ว่ายีน่าเห็นนะ แล้วคิร่ามาต่อครับ skill ดักไว้ครับ โอ้โหแล้วกิงกบครับรวบส่วนครับเรียบร้อยครับรวบบิดไม่ได้ครับโอ้โห
An enemy has been defeated.
Live in the moment,
นี่รู้มือจัดเลยเนี่ย
savor eternity.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นอโพคาลิปขึ้นมานะครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ข่วนกันแล้ว
Attack!
Does this suit you?
ดักนิดนึงครับ ดักสูงเลย อ่ะครับจังหวะนี้ครับโอ้ กิงโกครับรวบสองครับ
Dance with me.
skill โดนครับเรียบร้อยโอ้โหเอาละครับขโมยติดอยู่ได้ครับแล้วสังเกตที่ขาหน้าของเรียนานะครับ
Kill.
มันจะขึ้นเป็นสายขึ้นมานะ แปลว่าเรากด skill โดนสองคนนะครับ เอาจริง combo กิ้งกบเนี่ยมันใช้กับด้วงดีเลยนะเข้าไปรวบปุ๊บด้วงก็โดดทับต่อนะครับ
Your
ปั๊บปั๊บนี่แตกหมดเลย
tower. An enemy has been defeated.
Fire!
Attack! Enemy tower!
ตอนนี้ก็เกมได้เปรียบนะครับแล้วก็พยายามยึดพื้นที่ป่าเขานะ ดักกันนิดนะครับตรงนี้คีร่ามาแล้ว
For you.
โอ้กินกบลวกครับงี้เรียบร้อยโอ้คีร่านี่แต่งไว้
Your team has destroyed a tower.
I think that should be enough.
ขีบนเข้าครับตรงนี้ กินกบนี่พอเกมนำปุ๊บเนี่ยเดินใส่เดียวเลยนะครับ เกมนี้นี่ใครเป็นเมโลเมนเมนี่ได้ความรู้สุดๆเลยนะ
Is ready.
ตอนนี้ก็ช่องเรานะครับขาดอีกนิดหน่อยนะครับก็จะหนึ่งแสน sub แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเราจะเอาเกม rank สูงๆเนี่ยให้ดูตลอดเลย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้มะนาวผมก็จะหมดแล้วนะ อยาก warp แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ขาหน้าของลิเลียเนี่ยเป็นสีม่วงคือเป็นผลของอโพคาลิปนะครับถ้าหากเป็นผลของ
Live in the moment, savor eternity.
skill หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นสีเงินนะ สีต่างกันนะครับ <laughs> ดูยากเหมือนกันนะถ้าไม่ตั้งใจดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราเอา buff ฟ้านิดนึงแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเพราะว่าทางด้วงเนี่ยเขาเพิ่งไปขโมย buff ฟ้าเข้ามาแล้วนะ เสียงร้องลิเลียนี่ดังฟังชัดดีนะครับ <laughs> อิดอิดอิวอิว
Ultimate is not ready.
ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วครับสกอร์เจ็ดต่อแปดครับ ตรงนี้ผมดักนิดนึงครับ ตอนนี้เห็นทุเรนกับคิล่านะครับ
Slayer has been defeated.
Uh-huh. Work that magic.
โอยโอมาครับนี้ เฮ้ยยิงกบกุลตีให้ครับอย่างนี้บรรจงเลงเลยครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้เกิน
They're practically throwing themselves at me.
ทับเองได้หมดเลย กิงกบไม่ต้องรวบก็ได้ครับ ขอหายตัวให้ก็พอ และนี่คีร่ามาต่อครับเรียบร้อยครับโอ้โหได้มาคิว เครื่องร้อนแล้ว เนี่ย
I think that should be enough.
skill ลิเลียนี่ก็ทำงานสองครั้งแล้วนะครับ สู้มาที่เลือด เก้าพัน เนี่ยโดนชุดเดียวนี่เกือบตายนะ <laughs> แรงจัดเลยนะครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แต่นี่ควรป้อมแรงมากเลยนะ
Foxfire!
Cannoneers have spawned.
โอ้โหรวบสวยจัด
Enemy has been defeated.
แต่ว่าตอนนี้เลือดน้อยกันทุกคนครับ เอาตังค์ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับทีเดียว ตรงนี้ต้องขอ buff เลยนะครับ จะเล่นยาวๆ ต่อมังกรครับตรงนี้ ทีมเราได้มังกรอ่ะดี เพราะว่าตัวโป๊สองตัวนะครับ ด้วงก็เป็นตัว burst damage ด้วย
Has been defeated.
Does this suit you?
ตอนนี้นี่เพื่อนเราจะบวกกันอีกแล้วนะครับ เดินตามเลย ซุปไวโอครับพี่เล่านี่ครับ
Night is young.
มุมยากแฮะ แต่ว่าอาศัยความฮึกเหิมครับ ไวโอครับ โอ้โหไวโอกิ้งโอ้ โห
Does this suit you?
สอนนิดนึงครับ โอ้โหเรียบร้อย
Down.
ไปไงล่ะฮึกเหิม
Ultimate.
เลนชายครับ โอ้โห
Ally has been defeated.
โอเมนล่วงเลย
Double kill.
โอ้ตรงนี้ครับทีเขาตายไปสามครับ โหดวงต่ออย่างแรงโอ้ทีเขาตายไปสี่ครับสวยเลย
Triple kill.
ดวงบอกช็อตนี้ดวงเอาให้ครับ ตอนนี้เหลือแค่คีร่านะครับ
Your team has destroyed a tower.
รายการเรื่องนี้ จบได้ไหมเนี่ย โอ้คลิปเหลือน้อยไปหน่อยครับได้คลิปน้อยไปหน่อย
Minahol Nathaparan Ivalbanen.
An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วคีร่าเขาสวยจัดโอ้โหแล้วดวงนี่เกือบแตกกันนะ
Onslaught. Retreat!
ช็อตตะกี้สี่หนึ่งเลยเนี่ย เอ้าแล้วนี่ทำไมตัวผมยังจาง <laughs> เอ้าตัวจางเฉยเลย
Hang on, I'm
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้าหายแล้ว เดี๋ยว ผมรอปังล่างมันหมาอีกทีนึง
Step into my dream.
แต่ว่าตรงนี้นี่เพื่อนจะเอา dark อยู่นะครับ เดี๋ยวเพิ่งใช้ skill เล่น <laughs> ตรงนี้เราก็มาโซนๆให้นิดนึงแล้วกันนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
ซุปอยู่บนนะ
Dance with me.
Dark Slayer has been defeated.
คลิปกลางเข้าครับตรงนี้
For you.
ทีหน้าเอลขวานะ โอ้โห skill โดนด้วยครับ
Dark Slayer has been summoned. I need backup.
ตอนนี้อยากติด combo อีกสัก รอบมั้ยเนี่ย
Truly, we are all actors.
ติดคีต้องมีคนตายนะครับ ติดคีนี่คือได้คิว
Silent.
และนี่ด้วงหาเรื่องใช้ไตเกิดนะครับ <laughs> ไปแลกคีล่าแล้ว
I learned
ได้เปรียบแล้วครับตรงนี้
Turning tail.
ตอนนี้ดาจะเข้าทางเนินมนนะครับ แล้วกินกบเข้าไปรวบอีกแล้วครับโอ้รวบสองครับขโมยไปครับเรียบร้อยครับตายไปสองเลย และนี่ต่อที่โซฟครับโซฟดีโดนขวดไปทีครึ่งหลอดนะ กลายเป็นเกมนี้ครับคอมโบติดสามทีครับ มีหน้านี่พยายามจะเคลียร์นะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ซุปแล้วครับ ซุปนี่เคลียร์ดาวมาอยู่ ต้องมอบมันละ
Destroyed a tower.
ไปโอเคครับจบเกมครับ สรุปเกมนี้ติดสามครั้งนะนี่ถ้าหากผมคอเกมกันเนี่ยน่าจะติดเยอะกว่านี้นะครับเพราะงานนี้ถ้าหากใครได้มันทีมเนี่ยก็ลองเอ่อเอาไปเล่นตามดูแล้วกันนะครับ ติดโคตรง่ายเลยต่อให้ไม่รวบสองเนี่ยก็เก่งอยู่ดีนะ กิ้งกบตอนนี้นี่เป็นตัวเมตาด้วยนะครับลิเลียด้วยเอาไปใช้แต่รังได้สบายเลย เกมนี้ก็เป็นเกมในรังเก้าสิบเก้าดาวไปหนึ่งร้อยดาวนะครับ เอาจริงน้องเบอร์รี่นี่เขาเป็นเนนเมดนะแต่ว่าเล่นลมได้นิดหน่อยนะ ครับ
Don't worry,
<laughs> ไม่หน่อยแล้วมั้ง
I won't bite.
เอาจริงนั่งสูงนี่เรียกได้ว่าผู้เล่นแต่ละคนนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับถ้าเขาอยากจะเล่นนะนะ เพราะพื้นฐานมันคล้ายๆกันนะครับ เพราะงั้นถ้าใครที่อยู่สักประมาณสามสิบดาวขึ้นไปนะครับถ้าอยากจะไปให้ถึงร้อยดาวเนี่ยก็พยายามเล่นให้ได้ทุกตำแหน่งนะครับมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ มีพื้นฐานของในตำแหน่งด้วย ซึ่งพอหลายๆอย่างมันมันประกอบกันน่ะมันก็ทำให้เราเล่นเก่งขึ้นไปในตัวเลยนะ ก็ลองฝึกดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.